วันนี้มาป้ายยาวิตามินที่ช่วยในเรื่องของผิวแล้วก็สิวของไอได้ดีมาก บอกก่อนว่ากินตัวเนี้ยมาเกือบหนึ่งเดือนแล้ว คือเห็นชัดมากในเรื่องของสิวต่างๆ คือสิวขึ้นน้อยลง ถ้าเป็นสิวอักเสบคือสิวแห้งเร็วมาก อันนี้เลยค่ะพิบุอีฟ ทุกคนอยากจะบอกว่ากินจริงจังกินเองกินจนแบบหมดมาแล้วกล่องหนึ่งนะคะ นี่ ให้ดู คือแบบอ่ะให้ดูสภาพที่ฉันมีจริงๆ นี่คือชอบมาก
คือนอกจากเรื่องสิวอะตัวเนี้ยเขายังช่วยในเรื่องของความขาวใสเสริมภูมิต้านทานได้ด้วยนะ
คือใครที่มีปัญหาพวกเรื่องผมหรือเล็บไม่แข็งแรงตัวนี้ช่วยได้นะคะ อย่างอายอะผมร่วงเยอะมากตั้งแต่หลังคลอดอะแต่ว่าตั้งแต่กินตัวนี้มารู้สึกว่าเล็บผมแข็งแรงมากขึ้น เอาจริงๆ สิ่งที่เราเห็นได้ชัดมากๆ คือผิวของเราทุกคนมันจะลื่น มันจะนุ่ม มันจะกระจ่างใสขึ้นเรื่อยๆ จริง ๆ นี่แค่ประมาณเกือบเดือนอะยังเห็นชัดขนาดนี้เลยอะถ้ากินไปเรื่อยๆ น่าจะเห็นผลชัดมากๆ ให้ดูตัวเม็ดของเขาจะเป็นเม็ดเรียวๆ เล็ก ๆ แบบนี้ทุกคน มันกินง่ายนะ ใครที่กินยายากอยากให้ลองตัวนี้เลย วิธีการกินก็คือกินแค่สองเม็ดหลังมื้ออาหารมื้อไหนก็ได้เลย อย่างส่วนตัวไอชอบกินมื้อเช้า สารสกัดของเขาที่ใส่มาแต่ละตัวดีมากเลยนะทุกคน มีแบบไนอาซินาไมด์ที่ช่วยในเรื่องของทำให้แบบผิวเราชุ่มชื้น มี zinc นะคะที่ช่วยในเรื่องของแบบสิวต่างๆ สิวอักเสบอะไรเงี้ย สารสกัดมันเยอะมากๆเขาบอกว่าสารสกัดแต่ละตัวของเขาเป็นสารสกัดจากธรรมชาติด้วย คือเราอ่ะก็เป็นคนที่กินวิตามินมาเยอะมากๆ แต่เราชอบตัวนี้มากแนะนำ
ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ตัวแทน EVES ทั่วโลกหรือตามไปดูข้อมูลได้ที่เพจ EVES ได้เลยค่ะ